สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่สามสิบพฤษภาคมคศสองพันยี่สิบสามจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดในช่วงแรกทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยนะครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือกุมารทองสันติอุบลหรือรัตนชาติสิทธิผู้ใหญ่สมพิษนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มีจ่าเจตนะครับดูแลแล้วก็เชียงลุงครับเพชรยินดีครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้เจอกันทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์หรือสิงห์เหนืออขำอินหรือต่อบ้านตาลนะครับนักชกมวยกะเหลี่ยงครับจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่นายกพันศักดิ์นะครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่จุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมต่อยหมัดล็อกตีเหนียวแน่นบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคย ต่อยในเวทนี้มาครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ยืนระยะดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งแรงดักเสียบดักแทงดีขวางหน้าไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้ เก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ ก็ ไปชนะคะแนนแสนเก่ง ครับหมอบอมเถินลำปางเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มหลังของน่านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับ ก็ถือว่า เป็นมวยที่ อาวุธหนักอาวุธแรงอีกหนึ่งรายนะครับพลิกแพ้คะแนนให้กับทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับวันนั้นเป็นต่อและทว่าปลายยก ห้าครับไปโดนเข่าครับเสียทรงเสียอาการนะครับก็เลยแพ้คะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้แตกให้กับทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมอย่างยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสลันดาบรันสารคามหรือเพชรห้วยพึ่งหรือเอ็กต้าหมอผีนาย่านะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมในค่ายดาบรันสารคามนะครับอยู่กับ ผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับที่จังหวัดมหาสารคามครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ หรือเจ้าศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือเพชรลำซิ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้าในทางด้านสลันดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับลูกหนักลูกแรงดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านสลันดาบรันสารคามกันบ้างนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีศอกบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์คือตัวแปรครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสลันดาบรันสารคามส่วนฟอร์มหลังของด้านสลันดาบรันสารคามนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อที่เจ็ดเมษายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นสลันดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของนั่นยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรน้องโฟนสิทธิ์สอนุ้ยเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรน้องโฟนสิทธิ์เจนุ้ยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่าน ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับครับนั่นก็คือ ชัดชัยดาบรันสารคามนะครับหรือเจ้าฟ้าประธานครับนักชกจากเมืองขอนแก่นนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับอยู่กับผู้กองรันนิรันดร์ยศพลนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน มวยเข่าในดีฝีมือดีครับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยที่ขยันเดินขยันซอยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของน่านชัดชัยดาบรันสารคามกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้าย สูงยาวค้ำแทงเตะต่อยซ้ายแรงขวางหน้าเสียบแทงดีและก็ปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันและก็เคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่นะครับจะย้ำแค้นหรือจะให้ล้างตาก็ต้องติดตามนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับก็ไปชนะคะแนนเข็มเพชรวอภัยอนันต์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับและก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ในยกที่สามนะครับเมื่อที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับวันนั้น ก็ถือว่า จบลงด้วยดีนะครับได้อันดับสองไปครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านไคโตะวอวันชัยในยกที่สองเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับไฟล่าสุดนี้ไปชนะคะแนนทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ชัดชัยดาบรันสารคามหรือเจ้าฟ้าประธานดาบรันสารคามเก่านะครับเคยชนะมาวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์หรือฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่หรือเกียรติกำธรนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์นะครับอยู่ที่ย่านปิ่นเกล้านะครับโดยมีดอนสุราชและก็เจียงสายสองนะครับดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรชลทานไฟเตอร์มวยไทยหรือกออดิศักดิ์หรือออุดอุดรหรือบอยสงขลานะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ครับก็ซ้อมที่ค่ายกออดิศักดิ์นะครับมวยกำลังสดกำลังห้าวนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านเพชรชลทานไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ลดไป สามจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมชวนทะเลาะไม่มีเกียร์ถอยนะครับจับตีไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้แรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าในอาชีพเปิดเกมสาดแข้งพับขาแล้วก็ปั้มตีรัด เก่งแล้วก็บุดุดันครับเป็นมวยที่ยืนระยะดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ก็ชนะคะแนนชาญฤทธิ์อกิจเกษมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองสวงกอซอยตันเมื่อที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน มวยฟอร์มสดกันบ้างนะครับนั่นก็คือเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับ สดจริงๆครับ ห้าหก ฟอร์มหลังนี้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับผมเอาแค่สามฟอร์มหลังนะครับมาฝากแฟนหมวดมวยครับก็ชนะคะแนนประตักนินซินบีมวยไทยเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดกระบี่แล้วก็ชนะน็อกทางด้านฟ้าสยามโตราชทันในยกที่สามเมื่อที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเมืองลาวเกียรติธงยศเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในรายการประจำวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยกำลังสดกำลังห้าวความมั่นใจสูงผมออกไปที่ทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ